ที่กำลังสงสัยอยู่ว่าการที่เขาเช็คว่าระยะไตของแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ระยะเท่าไหร่แล้วเนี่ยเขาดูกันยังไงหรือว่ามีค่าวัดยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าไตเนี่ยเป็นโรคที่เกิดได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะ ในสมัยนี้เพราะว่าอาจจะเกิดจากพฤติกรรม อาจจะเกิดจากโรคร่วมที่เรามี หรือว่าอาจจะเกิดกับการทานอาหารต่างๆ ที่เราทานในสมัยนี้ก็เลยทำให้โรคไตเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแทนที่จะเป็นโรคของคนสูงอายุนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้คนที่อายุน้อยๆอย่างสัก 20 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเป็นโรคไตระยะสุดท้ายได้เลยนะ ไม่ใช่แค่เริ่มต้นด้วยซ้ำไปนะคะ เรามาลองดูกันว่าระยะของไตเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ระยะนะคะ ก็คือถ้าทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยหรือว่าทางการแพทย์ทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะวัดระยะของไตเนี่ยอยู่ที่ 5 ระยะด้วยกันนะคะ ก็คือถ้าเป็นคนปกติแล้วเนี่ยค่าไตที่ใช้ในการทำงานของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 100ถึง 120% ซึ่งค่าไตตัวเนี้ยวัดจากค่าเลือด egfr นะคะ ก็คือ egfr เนี่ยเป็นตัววัดว่าเปอร์เซ็นต์การกรองของไตของตัวเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือคนปกติ 100ถึง 120%ทีนี้ไตก็จะแบ่งออกเป็น 5 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 นะคะ ก็คือคนที่มีการทำงานของไตน้อยกว่า 90% นั่นคือไตเริ่มมีปัญหา เริ่มกรองได้น้อยกว่าปกตินิดหน่อย ซึ่งอาการของไตระยะ1เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของมีโปรตีนรั่ว มีปัสสาวะเริ่มสีขุ่นนะคะ ระยะที่ 2 ก็คือระยะที่อยู่ที่ประมาณ 60ถึง 90% นะคะ ก็คือค่า egfr 60ถึง 90% เรียกว่าเป็นระยะที่ 2 ก็คือไตเริ่มทำงานลดลงนะคะ กว่าปกติ อาจจะยังไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้ ก็มีแค่ปัสสาวะขุ่นเหมือนของไตระยะที่ 1 ซึ่งไตระยะที่2เนี่ยถามว่าเกิดกับคนสูงอายุส่วนใหญ่ไหม ก็ไม่แน่เสมอไปนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าสมัยนี้มันไม่แน่เสมอไปแล้ว แต่ว่าการที่เราดูว่าสมมติค่าไตเราอยู่ที่80 70 60เนี่ยแสดงว่าเราเป็นไตระยะ 2 แล้วนะ อันนี้ต้องเฝ้าระวังถี่มากขึ้น อาจจะมีการตรวจค่าไตทุก 1 ปีอะไรอย่างนี้นะคะ ระดับต่อมาคือค่าไตระยะ 3 ระยะ 3 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 40ถึง 60% นะคะ ต้องบอกว่าระยะ 1 2 3 เนี่ยค่าไตมันจะแรงมันค่อนข้างกว้างเนาะก็คือประมาณ 30% นะคะ ระยะ 3 ก็คืออยู่ที่ 30ถึง 60% ซึ่งในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็อาจจะมีการแบ่งเป็นระยะ 3A ระยะ 3B อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่ค่าไตเราอยู่ที่ 50% แสดงว่าเราอยู่ที่ระยะ 3 ระยะเนี้ยคน ค่อนข้างที่จะเริ่มตื่นตัวว่าเราจะต้องดูแลไตของเราแล้วเพราะว่ามันเท่ากับเหลือ 50% ของคนปกติเนาะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่รู้ก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงดีขึ้นมั้งจะบอกว่าถ้าเราไม่ได้ดูแลไตเลยเนี่ยไม่น้อยมากที่มันจะดีขึ้นนะคะอาจจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนั้นหรือถ้าเรามีอายุที่มากขึ้นหรือไปเจอสภาวะของร่างกายบางอย่างไตก็อาจจะลดหวบลงไปเลยก็ได้อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อแนะนำตามแบบแพทย์แผนไทยเนาะก็แนะนำว่าถ้าเริ่มเป็นระยะ3เนี่ย ต้องซีเรียสแล้วระยะ3เนี่ยก็ควรจะต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะคะโดยถ้าเกิดว่าเป็นระยะ 3B ก็คือค่าไตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก40อะไรประมาณนี้เนาะก็คือต่ำกว่า 50% ของคนปกติแล้วอาการของคนระยะ3เนี่ยเท่าที่พบนะคะก็อาจจะมีเรื่องของเริ่มมีอาการบวมนะคะเริ่มมีปวดหลังปัสสาวะเริ่มสีเข้มมากหรือว่ามีฟองมากนะคะอันนี้ต้องคอยสังเกตตัวเองด้วยแล้วก็ไปเช็คค่าไตประกอบด้วยว่ามันจริงหรือเปล่านะว่าค่าไตการทำงานของไตเราเนี่ยมันเสื่อมลงไปนะคะต่อไปก็คือระยะ4ระยะ4นี่ต้องเริ่มกังวลแล้วนะเพราะว่าค่าไตเนี่ยอยู่ที่แค่ 15-30% ซึ่งบางคนเนี่ยมารู้ตอนที่มันเป็น 20% แบบนี้ค่ะก็คืออยู่ระยะ4แล้วถ้าต่ำกว่านี้อีกแค่ 5% ก็คืออยู่ในระยะสุดท้ายแล้วซึ่งอาจจะมีผลให้เราต้องฟอกไตก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็การฟื้นตัวของไตเนี่ยมันก็จะยากขึ้นกว่าปกติเนาะเพราะว่าปริมาณเปอร์เซ็นต์ของเซลล์ไตที่มันทำงานได้เนี่ยมันมีน้อยนะคะระยะสุดท้ายก็คือระยะที่5เขาวัดกันที่ต่ำกว่า 15% นะคะ เมื่อต่ำกว่า 15% ปุ๊บเนี่ยหมอก็จะเริ่มบอกกับเราแล้วว่าคุณจะต้องฟอกไตแล้วนะต้องระวังให้ดีนะมีการนัดแนะเรื่องของการฟอกไตเนาะแต่เชื่อว่าทุกคนนะไม่อยากฟอกไตหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไตที่มันเสื่อมลงเนี่ยเราก็ต้องเริ่มดูแลนะคะดูแลให้มันดีขึ้นอาจจะดูแลด้วยแพทย์ทางเลือกอาจจะดูแลด้วยการควบคุมอาหารหรือดูแลด้วยวิธีอื่นๆแต่ต้องบอกว่าวิธีอื่นๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามาเริ่มดูแลตอนที่มันเหลือค่าไตแบบ 15% 20% อะไรอย่างเงี้ยไตมันจะฟื้นตัวช้านะคะอย่างบางคนเนี่ย พอรู้ว่าไตเหลือ 15% ก็มาเริ่มดูแลเรื่องอาหารคุมเรื่องอาหารเรื่องโซเดียมเรื่องโพแทสเซียมเรื่องฟอสฟอรัสผ่านไป1ปีไตขึ้นมา 3% ซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงมากและไม่ใช่ทุกคนที่จะขึ้นด้วยนะคะบางคนก็ดูแลเหมือนกันแต่มันไม่ขึ้นเพราะอะไรมันถึงไม่ขึ้นเพราะว่า1คือการที่เราดูแลเรื่องของอาหารเนี่ยมันเป็นการลดการนำเข้าของพวกสารอาหารต่างๆที่ไตมันฟอกไม่ได้พวกโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะคะเป็นการงดการนำเข้าเนาะ แต่ไอ้ที่มันอยู่ในระบบเลือดเราอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ในเรื่องของแพทย์ทางเลือกหรือว่าแพทย์แผนไทยในการไปช่วยขจัดไอ้ที่มันยังอยู่ในระบบเลือดเราเนี่ย ตัวนั้นมันก็จะยังอยู่อย่างนั้นนึกออกไหมคะการที่เรางดอาหารหรือว่าควบคุมเรื่องอาหารมันแค่ป้องกันไม่ให้มันเพิ่มเข้ามาแต่ไอ้ส่วนที่มันอยู่นี้ล่ะมันไตมันก็ยังต้องเอาเข้ามากรองเข้ามากรองเข้ามากรองการทำงานมันก็ยังทำงานหนักอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาแบบแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะรักษาที่ทั้งทางเข้าแล้วก็ทางออกก็คือฟื้นฟูในส่วนที่มันอยู่ข้างในระบบเลือดแล้วเนี่ยให้ออกไปด้วยนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลตัวเองคือดูแลมันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะไม่ได้ปล่อยให้แบบเหลือ 5% อะไรเงี้ยเพิ่งค่อยมาปรึกษาหรือว่าหมอบอกว่าจะฟอกพรุ่งนี้แล้วจะไปทำเส้นแล้วเพิ่งค่อยมาปรึกษาแบบนี้บางทีมันก็สายเกินไปแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่มันไม่ทันใจคนไข้เท่านั้นเองนะคะยังไงเนี่ยเช็คค่าไตของเราให้สม่ำเสมอนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ผู้สูงอายุเนาะถ้าเกิดว่าค่าไตเริ่มมีปัญหาเนี่ยต้องเช็คถี่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเริ่มตื่นตัวตั้งแต่มันอยู่ที่ระยะ 3 เนาะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากดูแลตั้งแต่ระยะ 2 ระยะ 1 ก็สามารถดูได้ตามคลิปที่ให้ความรู้ไปได้เลยค่ะถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตอยากปรึกษาในแบบแพทย์แผนไทยในแพทย์ทางเลือกว่าเขาดูแลกันยังไงเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์มาที่ตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ